ว่าโทรดีกว่า
อ่ะโทร
โหล
ไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ครับ
มีน้องด้วยเหรอ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
วันนี้ก็จะ
กินข้าวยังครับ คือบูมอาจจะไปแบบจะไปหาอะไรกินใช่ไหมจะทำอาหารอ่ะอยากกินไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Starwin Narkthongpet ครับ แล้วตัดผมอยู่ปล่อยปล่อยปล่อย
ครับก็คือจากที่เมื่อวานซืน
มา
นั่งเดี๋ยวาจากที่เมื่อวานซืนเต้กับบูมทำอาหารมาเซอร์ไพรส์ผมนะฮะ
อร่อยฮะ
กินได้
ก็กินได้คือว่าอยู่ในเกณฑ์แค่กินได้ครับคือ
<laughs>
วันนี้เราก็เลยมาทำครัวไม่เตี๊ยมแบบว่าไม่เตี๊ยมจริงๆฮะโดยที่เราจะโทรถามเมนู
ทำแบบผมเลยใช่ไหมโทรถามเมนู
ใช่ โทรได้แต่ผมโทรถามเมนูแล้วผมไปซื้อเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรด้วยใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ไป
โชว์ฝีมือเชฟให้ดูว่าของจริงเป็นยังไง
ได้เอาดิ ไอ้บุ๋มก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
ไม่เสียโอเค
อ่ะทำไมขำเสียทำไม
ไปดูเสียไปดูเสียนะ
เอาไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์
ผมว่าเสียผมว่าโทรเลยไหมโทรถามเลยไหมว่าเอาทรงอะไรดี เอาปะคุยไหมนิดแมท สุ่มแชท
สุ่มโทรดิ
สุ่มโทรเลยเหรอ
เออสุ่มโทร
อ่ะลองดูลองก่อนเลย
อยากรู้ว่าเขาจะเลือกส่งอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับคือ เขาจะตัดผมวันนี้อะตัวเองช่วยเลือกทรงผมให้หน่อยได้ไหม ใช่จะตัดผมวันเนี้ย
ฮะ
ทรงบ๊อบ
ทูบ็อก
ทูบ็อกนะ
อ๋อ เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมคนเดี๋ยวนี้คุยกับผู้หญิงเนี่ยลื่นลื่นปึ๊ดเลยอะฮะ
เออ
ลื่นจังเลยอะฮะ
คุยกับซุงก็คุยอย่างนี้
จริงเหรอ
ตัวเองเหรอ
เออเสียงเปลี่ยนละ
ทำมันน้ำเอียงอ่ะไปไปไป
มา
อ่า
นี่ก็คือผมสุ่มโทรนะฮะ แล้วก็กดหัวใจไปแล้ว
ใช่ก็
รักกันรักกัน
คือมันจะเป็นแบบ make friend กัน
ส่งใจให้กัน เราก็จะมีแชทแยกมานะครับ อย่างคนเมื่อกี้ คนนี้ชื่อน้ำอิงนะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเขาบอกให้เสียตัดผมทรง two block นะฮะ เราก็จะให้เสียตัด two block
เออ สุดยอดสุดยอด
ใช่ได้
ก็คือมันเหมือนแบบว่าประมาณว่าคือแอปเนี้ย คือเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครด้วยนะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเว้ย
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
เราจะเป็นแบบเหมือนอวตาร
แบบนี้ใครก็ไม่รู้
ไม่โฟ
นี่โปรไฟล์ผม เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ มีแต่ชื่อ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ซื้อเลย งั้นเราก็จะโทรณตรงนั้นเลยว่าทำเมนูอะไร
แล้วก็จะกระจายไปซื้อเลยเหรอ
เราก็เนี่ยไปซื้อด้วยกันเลย
เหรอ
งั้นเดี๋ยวทำให้ดูว่าเชฟของจริงเป็นไง เจอกันในรถครับ
มา
ตอนนี้เราอยู่ในรถกันแล้ว
ถอยเพื่อนถอยถอย <laughs> โบกเด็กโบก
ครับก็เดี๋ยวเราจะไป Max Value ที่เดิมนะฮะ
เออแต่ผมเล่าต่อ
คือคลิปนี้จะเป็นเร็วๆมาก
คือไม่รอบที่แล้วใช่ไหมที่ทำใช่ไหมของผมอ่ะคือไอ้บูมก็ไม่เคยทำ
ฮะ
ครั้งแรกเหมือนกันก็คือว่าปลา
อ๋อปลา
ไอ้บูมมันไม่กล้าจับปลาเว้ย
ตัวใหญ่เลย
กูก็ไม่กล้าจับเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
ไอ้นี่มาเป็นตัวเลย
ตัวใหญ่มาก
เหรอ
<laughs> ตัวใหญ่มากอะไรตัวนิดเดียวเอง
ใหญ่ใหญ่
โอเคครับเดี๋ยวไปถามเมนูกันที่หน้าซูเปอร์ครับ
ครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงหน้าซูเปอร์แล้วฮะแต่ว่า
กินอะไรวะเนี่ย
ก่อนที่เราจะเข้าเดี๋ยวจะหาว่าแบบ ถ้าเราถามเมนูที่นู่นเลยเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวระหว่างทางนั่งดูนะฮะ เราก็จะถาม แล้วก็ไม่ทำแซลมอน
<laughs> มึงถามทำไมอ่ะ
ก็ เราอยู่ในแอป Richmax เราก็จะถามจาก user ที่เล่นในนี้นะฮะว่าจะกินอะไร
เอางี้อาจจะถามแบบไหนเพราะเขามีแบบนี้
คือตอนนี้มีสุ่มแชท สุ่มโทรแล้วก็โหมดปาร์ตี้การแชทปาร์ตี้การแชทก็คือว่าในห้องมีหลายคนแล้วก็โหมดสุดท้ายคือดูวิดีโอด้วยกันแต่ว่ามีเฉพาะใน
ใช่
Android นะฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาถามเอาจากไหนก่อน สุ่มแชท
แชท
สุ่มแชทก็ได้
เพราะเมื่อกี้สุ่มโทรตัดผมพี่อิงไปแล้ว
โอเค
สุ่มแชท โอ้พบเลยอันนี้พบเลย
เจออีกแล้ว ผมบอกแล้วว่าไว
สวัสดี
ไหนมึงบอกว่า
อยากกินอะไรนี่ไงกูเข้าเรื่องเลย
อ๋อโอเคโอเค
อย่า ฮะ งง
เขางงนี่มาถึงมึงสวัสดีอยากกินอะไร
อยากกินอะไร เย็น นี้อยากกินอะไร
อยากกินอะไร
อยากกินอะไรอยากกินอะไรเย็นนี่ อยากกินอะไรเย็นนี่
ดูดิเขาตอบอะไร
การที่แบบว่าแค่ถามเมนูยังยากเลยไม่อยากกิน
โอ้ยดีเนาะ
แล้วกูไม่หาคุยดิ
ว่าโทรดีกว่า
โทร
พิมพ์คุยมันยาก
โอเค
โอเค
bye bye
สุ่มโทรเลย
สุ่มโทรเลยอะ ปัง ฮัลโหล
โหล ครับ
ไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ครับ
มีน้องด้วยเหรอ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะมีน้องด้วย
โอ้ย
อายุเท่าไหร่น้
นั่งเล่นกับน้องอยู่
องอายุเท่าไหร่ครับ
น้องอายุ2 ปี
อ่า
กำลังน่ารักเลย
โตกว่านี้ก็จะ
คุย
มาขุดเนี่ย
กินข้าวยังครับ
โตกว่านี้ก็จะหน้าตบแล้ว
เอ้าไอ้นี่ทานข้าวยังครับพอดีว่าผมจะทำข้าว อยากให้ช่วยคิดเมนูให้หน่อยครับ
กะเพรา
อ่ากะเพรากะเพราหมูหรือกะเพราไก่ครับ
กะเพรา กะเพราหมูสับ
โอ้ยหมูสับเลย
ใส่ไข่ดาวไหมไข่ดาวไม่สุกเลยปะ
ไม่ชอบกินไข่ดาว
อ๋อได้ได้ได้ โอเค
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสองคน
อยู่กันสองคน
เออ อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ นี้นะครับเราก็จะกดหัวใจให้เขาเพราะว่าเขาคุยแบบน่ารักมาก
ไม่เขากดวาง มึงกดหัวใจอะไร
ไม่ได้กดหัวใจเมื่อกี้
แม่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลดีครับ ฮะ
ฮัลโหล
ครับบูมครับชื่ออะไร
ชื่อฝน
โอ้ฝนสวัสดีฝน
สวัสดี
ฝน
พูดอะไรวะ
ไม่เราอะบูมอะจะถามหน่อยว่าวันน่ะบูมอะ
พูดเหรอ
คือบูมอะจะไปแบบจะไปหาอะไรกินใช่ไหมจะทำอาหารอะอยากกินไหม อยากกิน กูอยากกิน
ปัง
เอ้ยเอาไง
ไม่เอาไงพูดต่อเลย
ฝน ฝน
อยากกินส้มตำปูปลาร้า
โอ้ บูมมึงกินไปเมื่อวานยังแซ่บเลย
ปากยังแซ่บอยู่เลย
กำลังนัวเลยเมื่อวาน มื้อนี้ขอแบบ โอ้ขอแบบ มีกาหน่อยไหมแซลมอนเนี่ยจะไปจับแซลมอนกินแล้ว นะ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 
เป็นหมีเหรอ
ใช่เราเป็นหมีขั้วโลกเหนือ เดี๋ยวเราจะดำน้ำไปหาปลาแซลมอนมาให้คนกิน กินเปล่า
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ ไอ้เขาอยากกินไม่ได้เหรอ หิว ตามใจเราหน่อยดิ
บอก
นะ
ไม่เนี่ยบอก
มึงอยากกินเองใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้วแต่ จะร้องไห้แล้ว มือสั่นทำไมวะ ครับ ฝน
ว่า
เราจะได้กินไหมเนี่ย
เหมือนพูดกับกู
โอเคงั้นอนุญาตให้เราไปหาแซลมอนกับสปาเกตตี้ให้กินได้ใช่ไหม นะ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 
เห็นกินลาบน้ำตก
แล้วน้ำตกส้มตำปูปลาร้า
ครับก็สรุปแล้วเมื่อกี้มี
ส้มตำปูปลาร้าปะ
ส้มตำที่เกียจปอกว่ะเอาน้ำตกแล้วกัน
น้ำตก
จะได้ไม่งั้นเอามะกอกอมาปอกอีก
ได้
เสียเวลา
น้ำตกแล้วก็สปาเกตตี้แซลมอน ใช่ไหม
อันนี้ของบูมใช่ไหม
ของเขา
ก็เขาบอกอยากเขาให้กินเนี่ย
เขาให้กิน
เขาให้กินก็กิน
โอเคครับก็มีสปาเกตตี้ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
หรือว่าจะเอาสเต็กปลาแซลมอน
ผมว่าทำแยกดีกว่าสเต็กปลาแซลมอนอันหนึ่งสปาเกตตี้อันหนึ่งแล้วก็ลาบน้ำตกอันหนึ่ง
สปาเกต
เอาสปาเกตตี้สปาเกตตี้ลาบน้ำตก
กะเพรานะง่ายไปไม่เอา
แล้วมันกะเพราไม่เอา
โอเค
เหรอสปาเกต
ไปงั้นเราลงไปซื้อเลยครับก็จะเร็วๆอย่างนี้ไปเลย ครับก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป นี่
ดูไม่เยอะนะ
นิดเดียว
เออเยอะ
ความอร่อยมันอยู่ที่เอาทุกอย่างอ่ะปรุงให้เข้ากัน
โอเคโอเค
ถูกต้องรู้เรื่องไหมไม่รู้
ไม่รู้
กินอย่างเดียวโอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับเดี๋ยวไปเช็คบิลก่อน
เช็คบิล
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่สตู
ครับ
อ้าวซึ่งเต้ก็
เดี๋ยวผมไปตัดผมแม่จะได้เป็น moment แบบว่าเดี๋ยวซุงก็ได้สอนบูมทำกับข้าวอะไรอย่างงี้
ผมไม่สอน สอนแล้วบูมไม่จำ
ใช่
บูมมันดื้อ
ไม่ดื้อ
มาเล่นนี้ไป
เฮ้ยตั้งใจดีไปแล้ว
วันนี้ผมจะทำงั้นเราทำอะไรก่อนทำน้ำตกก่อน ระหว่างนั้นเรา warm เตาด้วยบูมมีกระทะ
แต่กูว่ามึงทำสเต็กก่อนก็ง่ายนะ
ทำไมอ่ะไม่เดี๋ยวสเต็กให้บูมทำสุดท้าย
โอ้
ลาบต้องใช้หอม ผมว่า อยากสองหัวพอ
สามอ่ะทำไม่หมดอ่ะอันไหนเหี่ยวเหี่ยวก็ ปล่อยมันไป
ผมแม่งมานี่เลยว่ะต้องกวาดทั้งบ้าน นี่คือหั่นทิ้ง ได้แล้วมะนาว
มะนาวต้องอะไรวะนวดนะ
ผมจะทำทุกอย่างอย่างเร่งรัดนะครับ น้ำปลาครับ ว่าเราขาดอะไร
น้ำตาล
น้ำตาล
พริก ไม่มีนะ
นั่นในน้ำตาล
บูมต้มน้ำเอาน้ำต้มเลย ลาบแซลมอน
นั่นคืออะไร
อันนั้นอุปกรณ์คลายเครียด
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่มีอะไรทำก็มาเล่นเอง
ใส่พริก
โอ้
เหมือนทำจิ้มแจ่วนะ
ข้าวคั่ว
แล้วใส่ข้าวคั่วก็เป็น มาทำน้อยๆจานเล็ก
ๆ chef's table
ครับก็น้ำเดือดแล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับคือกระทะนี้เราทำซอสกระทะนี้เอาไว้ต้ม ทุกอย่างจะได้เร็วขึ้น เราทำอะไรนะคาโบนาร่าแต่เป็นเนื้อใช่ไหม
ใช่
ผมมีความคิดว่าถ้าเอาเนื้อไปใส่คาโบนาร่าทีหลังอะน้ำในเนื้อก็จะออกมาฉะนั้นเราต้องรีดน้ำเนื้อออกก่อน หมดเลยไหม หมดเลยแล้ว อันนี้ใส่ น้ำมันมะกอก อ่ะทำ
อยู่เฉยก็ได้มั้งเดี๋ยวก็สุกแล้ว
แม่นก็ทำไม่เป็นสักที หน้าอย่างเซ็ง
ดูอยู่ว่าแบบไฟมันไม่แรงก็เลยแบบรอ
เป็นไร
โอ้ยโอ้ยมึงเริ่มมาแล้ว
อุ้ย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 
ไปใกล้ๆเลย
ไปเร็วเสร็จแล้ว
ไปไหนยังแดงอยู่เลย
โอ้ย
อุ้ย
สะดุ้งแรงว่ะ
โอ้ แค่ basic เนาะ จะยืดขา ครับมาทรงใส่เส้นเลยทรง
เขาบอกว่าวิธีวัดเพราะว่าให้เอานิ้วอ่ะกัดไปที่นิ้วโป้งว่าอย่างเงี้ยคือหนึ่งคน
อ๋อแค่นี้เองเหรอ
ข้อหนึ่ง
อันนี้เหรอสองคน
ของเต้ประมาณไหนประมาณ นี่นะ
อะไรเป็นไรอ่ะ
หิวไว้กินเยอะ
กินเยอะกินเยอะ
ยัดเส้นลงไป ต่อมาเราจะทำครีมนะฮะ ครีมคาโบนาร่า อุ้ยระวังกระเด็น ทำน้อยๆแต่พอกิน ใส่ครีมลงไปครับ อันนี้มันจะยังไม่หนืดใช่ไหมแต่ว่าพอเราใส่ชีสลงไป
มันจะข้นขึ้น
เหรอ
ไม่รู้เราใช้ชีสอะไร
พาร์มาซานผง
ไม่น่านะ
ไม่น่า
ไม่น่าคน
คน
อ่ะ
คนใส่อะ
คนใส่
คนใส่
ไอ้บูมันนี่ไม่ได้กินของอร่อยแน่เลย
แน่นอนอยู่ว่ากูทำนะ
อร่อย
โอ้ยครับผมก็คือระหว่างรอนะครับเดี๋ยวผมมาเล่น Rich Match รอดีกว่าคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเขามีโหมดนี้ด้วยเหมือนเป็นห้องปาร์ตี้เป็นห้องปาร์ตี้คือเป็นปาร์ตี้การแชทประมาณเนี้ยคือเรากดเข้าไปใช่ไหมก็จะเป็นประมาณว่าคือเขาจะมีหัวข้อแต่ละหัวข้อแบบที่เราสนใจดีกว่าเราก็เข้าไปคุยได้คือมันจะมีหลายคนในนั้นเดี๋ยวผมยกตัวอย่าง ปั๊บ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 
อร่อย
สอนภาษาอู้เมืองคืออันนี้คือ
บูมเหม็น
เป็นอะไรวะบูม
ชีส
คืออ่ะผมจะเข้าห้องสอนภาษาอู้เมืองคือเขาจะพูดเหนือกัน
อ๋ออู้เหนือ
อู้เหนือ
เข้าไป
เราก็จะ
ผักป้อม
ไม่ใช่ผักป้อมผักป้อมคือผักต้นหอม
อ๋อ
อู้ภาษาเหนือ
ใช่บอกว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ฮัลโหลเพื่อนๆเราอยากเรียนภาษาเหนือมีประโยคไหนที่แบบเราไปจีบสาวแล้วคำนี้พอพูดปุ๊บแม่งจีบติดแน่นอนอ่ะมีปะ ขอแบบว่าพอจีบผู้หญิงปุ๊บผมพูดแบบพูดคำนี้ปุ๊บแม่งจีบติดแน่นอน
น่ารักจังอะไรเงี้ยเขาพูดว่าไงหรอ
ก็น่าฮัก
เขาพูดว่าไงวะ
น่าฮักกันแน่เจ้า
คนเหนือนี่
ไม่
ไม่ละนอง
ได้เลย
ไปกินอะไรนะ
ไปกินไปกิน
ไปกิน
แกงป่าอันนี้คือคำล่อใช่ไหมไปกินแกงปลาที่บ้านผมไหมประมาณนี้ป่ะ
ปังไหม
โอ้โห
อ๋อไปล่อไปกินแก
แซ่บ
แซ่บ
แล้ว
แซ่บอันนี้คือถ้าเจอคนเหนือต้องพูดคำนี้
อืมคนเหนือเขาก็มีวิธีครับ
โอเคครับผมขอบคุณนะไปละไปละเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมา
ตัดมาดิ
อ่ะก็ประมาณเนี้ยครับคือเขาก็จะมีแบบว่า
ไปกิน
หัวข้อที่แบบว่าเหมือนคนที่สนใจเรื่องเดียวกันมาคุยกันประมาณเนี้ยต้องบอกก่อนว่าแอป
ห้องตั้งห้อง
Match อ่ะคือเหมือนกับว่าเขาหาเพื่อนใหม่เนาะ
อ่าใช่
คืออย่างตะกี้นะสมมติเราเหงาอ่ะเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็เข้าไปเล่นได้
คือ
ใช่ครับ
เออ
มันมีเพื่อนหลายภาคหลายแบบว่าหลาย
ใช่
หลายสัญชาติด้วยบางทีเจอ
หลายสัญชาติ
ใช่
คนลาวคนพม่า
ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ด้วย ต่อไปก็เส้นนะครับ สุกยังวิธีดูเส้นคือผมมันไม่ชอบที่แบบว่าให้บอกเป็นเวลานะฮะเพราะว่าเตาแก๊สบ้านแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันถ้าเป็นหัวฟู่มันก็แรงมันก็ใช้ไฟเวลาไม่ถึง
อุณหภูมิ อืม อืมอืม
ฉะนั้นไม่บอกเป็นเวลาผมจะเอาขึ้นมาแล้วเอาเล็บจิกอย่างเงี้ยได้แหละ
อ่า
อ๋อนุ่ม ได้ยัง
ผมคิดว่าต้องชีสอีก
ใส่ไปเลยวะ
เดี๋ยวดิใจเย็น โอเค
มา
เอาเส้นลงไปคลุกเลย อย่า แล้วก็ ผมจะต้องเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะครับใส่เนยลงไปอีกเราอย่าไปกลัวความอ้วน ถ้าเราจะคิดว่าเราจะกินแล้วอ่ะเราก็ไปให้สุดไม่กลัวอยู่แล้ว
ใครวะไม่กลัว เออใครกลัว
ไปเลยหมุน อ้าวมันไม่ออก
ทำได้
นี่เห็นไหม วิธีเอาออก
อืม ฉลาดมาก
ทำไงรู้ไหมครับ
ฉลาดมาก
เก่งมากเก่งมาก
กูเป็นหมาเลยกูเป็นหมาเลยอ่ะใช่งั้นเราก็ เอาไข่มา นี่คือการแยกไข่นะ แล้วเราไข่ขาวออก โอเค
โอ้โห
พิถีพิถัน แล้วก็ผงชีส ผงชีสคือผมจะไม่โรยลงไปเพราะว่าเผื่อคนไหนแบบว่าไม่กินชีสเยอะก็ค่อยคลุกออก
อ่า
แต่ว่าถ้าชีสพอแล้วก็
ก็ไม่ต้องคุก
มันก็ ส่วนอันนี้อาจจะแปลกๆนะครับเราเลยไว้อย่างนี้
โอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นเมนูที่สองของเชฟซุง อันนี้คือบูมอยากกินใช่ไหม
ใช่อันนู้นอ่ะบูมไม่อยากกินเลย
เหรอ
อ้าว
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 กิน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 ทุกอย่าง
คือตอนนี้เรากำลัง sear นะครับ
กำลังจะ
กำลัง sear คือการ อุดให้
ความชื้น
ความชื้นมันไม่ออกมาตอนเราเขาเรียกว่ารูขุมขนแล้วกัน แล้วน้ำอ่ะมันจะออกมาทำให้ปลามันแห้งพอแห้งแล้วมันก็จะไม่อร่อยนะครับ เราก็เลยต้อง sear คือการที่ว่าเราจะปิดรูขุมขนให้มันเรียบ แล้วก็กักเก็บความชื้นไว้ข้างใน
บูมงงเหรอ
บอกแล้วไม่ใช่กระทะว่าแล้ว
อันนี้คือวิธีที่
ผิด
ทำให้ไม่วิธีที่ถูกต้อง
หรอ
ทำให้น้ำมันมันกระจายทั่วกระทะ
เฮ้ย
เห็นนะ
โอ้
ฉลาด อันนี้คือสูตร
เออนี่คือสูตรแล้วต่อมาครับ เราจะเอาด้านหนังลงก่อน
งอลงเลยไหม ก็งอลงก่อนเลยดีกว่า
โอ้ยเราไหวเต้เราไหว เราต้องรอให้ไฟมันขึ้นนะครับ แล้วก็ลง
โอเค อันนี้คือการลงที่ถูกต้อง มึงเอาอีกแล้ว
ทำไม
อู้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 
ผมว่ามันโอเคนะทีเนี้ย
ยัง
และอันนี้เราทำอะไร ดิบเหรอ หรือสุก เรา
ลงเลยไหม
เราครึ่งนึงไหมอีกครึ่งนึงที่ดิบ
อีกครึ่งนึง
พอดี เป๊ะเลย
มือแม่งพอดีเลยว่ะ แต่วันนี้ไม่ละ ยัง
เราต้องใส่กระเทียมไหมจุ๊บๆเลยไหม
ขอครับความรู้สึกของบูม
ครับผมกระเทียมไหม
ดีมาก
แต่ตอนแรกเราให้บูมทำไง
โอ้
โอ้ดูสภาพเลย
โอ้ยังไม่เสร็จกระทะเลย
นี่เซียน แน่นอนอยู่ว่าบูม
แค่ย่างปลาเอง
เฮ้ยใช่ไงของเราโหดมาก
ไฟไหม้
ไม่ย่างปลา
ไฟไหม้บ้าน
ครับก็เราจะมาจัดการอีกรอบหนึ่ง
มา
คือที่ผมไม่ใส่ข้าวคั่วก่อน
เพราะว่า
เดี๋ยวมันนิ่ม
โอ้ย
ละเอียด
เออ
บูมกินเป็นชิ้นหรือกินเป็น
เป็นตอน
เป็นตอน
บูมกินเป็นตอน
คำไหนวะเป็นตอน
ตอนคือเป็นเนี่ยคือตอน
โอ้เอาเป็นชิ้นดีกว่า
เป็นตอนนั่นเป็นตอน
ก็ได้เป็นตอน
ก็เนี่ย
เป็นทีละแบบนิดนึงอ่ะคำหนึ่งอ่ะคำหนึ่งอ่ะ
เออ
แล้วก็ตักอันนี้ราด
โอ้
อันนี้คือน้ำที่ปรุงไว้
ใช่
ลืมใส่
กูกับมึงอ่ะคงต้องกินแบบนู้นแล้ว
ได้
ใส่ไปเลยแล้วกัน ใส่ข้าวคั่วครับเอ้ยลืมข้าวคั่วมันต้องใส่ตั้งแต่ในนู้น
ถือว่า ใช่ ไม่เป็นไรเรื่องนี้
โรย
ไม่เป็นไร
นั่นน่ะนี่
นี่ข้าวคั่วนี่เป็นเนี่ย
ผิดถูกเป็นโค
ใส่เยอะเท่ากับอร่อยปะวะข้าวคั่วเนี่ย
อร่อยอร่อย
โอ้โห เองต้องมีโหระพาเอ้ยสะระแหน่หน่อยปะ
ลืมซื้อ
ไม่เป็นไรเราไม่กินผัก
เออว่ะเรานี่ไม่มีผักเลย สเต็กง่ายมากเลยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย นี่ไง
ไอ้บูม
มึงวางนี่
ทำไม่น่ากิน
เสร็จแล้ว
น่าเกลียดมาก
เลย
จริงๆนี่นะเสร็จแล้วเนี่ย
จริงๆมันต้องมีผักตกแต่งด้วยมึงไม่ตกแต่งเลย
เอาครีมชีสโปะหน่อยไหม
เออเอาครีมชีสไหน
เอ้ย
เออ
เฮียซื้อมา
ผมไปเรียนมามันมีสาขาจัดแต่งจานด้วย
อ่า อ่า
เป็นตัวจัดแต่งจานคือว่าเราจะจัดแต่งจานปกติไม่ได้
ทำไมวะ
เขาบอกมันจะแบบดูทำให้อาหารไม่น่ากินแล้วไม่มีสไตล์
อ่า
เขาบอกว่าเราต้องใส่สไตล์เราเข้าไปชัดๆ
ยังไง
อ้าวเฮียมันไม่กระจายวะ นี่เขาสอนผมนี่ให้ลากใช่ป่ะอุ้ยมันไม่เป็นครีมอย่างที่คิดอะ
มึงนี่มึง
อ่ะสวย
ไม่สวย
<laughs>
ครับก็จบแล้วฮะครัวไม่เตี๊ยมวันนี้
อ่า
3เมนู ที่แบบไม่เตรียม
คือจริงๆอ่ะใครอยากจะใช้วิธีนี้ก็ไปลองทำได้ด้วยก็คือโหลดแอป
อ่า
Litmatch ใช่ไหมแล้วก็
แบบเผื่อว่าเหงา
บอกว่าเหงา
อยู่คนเดียวแล้วแบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร
ใช่เราใช้วิธีนี้ก็ได้
เข้า Litmatch ได้นะครับแล้วก็มันจะมีทั้งแชททั้งโทรแล้วก็มีห้องปาร์ตี้ถ้าแบบชอบหลายคนหน่อย
อ่า
อืม
อ่า
ถ้าชอบหลายคนก็ต้องปาร์ตี้นะฮะ
แล้วผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะไม่มีเพื่อนเพราะเขามีเพื่อนตลอด24ชั่วโมงให้คุณคุยแน่นอน
กดตอนไหนก็เจอวันนั้นกดตี
กด
2ก็เจอ
เจอ
เจออะไรวะ
เจอเพื่อน
แต่ว่ามันมีเพื่อนเรา
บางคน
ไป6 โมงเช้า
กลับกี่โมงวะ
ไม่รู้ไม่พูดแล้ว แล้วก็สามารถเลือกอวตารได้นะครับก็มี
ปรับแต่งเพราะว่า
เลือก ให้รูปโปรไฟล์ได้
อันเนี้ยคือเราจะไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นใครเราเป็นใคร
ใช่ในแอปจะไม่รู้ก็เลยเราต้องเลยเลือกรูปอวตาร
ใช่ ใช่แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งคือการสุ่มแชทสุ่มโทรอ่ะ
สุ่มแชทอยู่ได้3 นาทีครับก็ถ้าจะอยากคุยเกินกว่า3
อ่า
นาทีก็คือต้องกดถูกใจ
ก็คือทำให้ ใช่ให้เขากดไลค์
กดถูกใจไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเขากดถูกใจมาถ้าเขาถูกใจแล้วมันก็จะมีเวลาที่ไม่จำกัดละก็คุยได้เรื่อยแต่ว่าถ้าเป็นสุ่มโทร
ใช่ ใช่ แล้วก็มีการสุ่มโทร ก็ได้7 นาที
ก็คือเหมือน call กันนะครับ call คุยกันก็ได้7 นาทีฟังก์ชันเหมือนกันต้องกดหัวใจทั้งคู่ถึงจะคุยได้
ใช่
unlimit
ใช่
ครับก็ไปโหลดกันได้ที่ ios และ Android ครับ
ครับ
ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบกด dislike ครับครัวไม่เตรียม
เตรียม
ไม่เตรียมของจริงอันเนี้ย
ครับไม่เตรียมเลย
ไปแบบงง
ให้ดูนะไม่เตรียมงานให้ดูดิ
ๆจริง
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย